เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยว ไม่เสียงมันเบาจังวะ โอเค โอเคต้องขอโทษด้วยครับผมที่หายไปนานมากเลย ซึ่ง Monster Hunter อันนี้เนี่ยก็ มันนี้จะมาเก็บตกนะผม quest ที่เหลือนะครับผม วันนี้ผมเล่นใหม่ไง บอทูเรียนนี่ก็ มันแบบกว่าจะปลดล็อก quest นะครับผม ซึ่งตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้หายไปไหนแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าผมเล่นฆ่ามันเยอะเปล่าวะ เออ น่าจะเป็นเพราะเหตุนั้นถึงการหาย quest หายไปอะผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเก็บตก quest เพื่อที่จะไปสู้กับตัว เอ่อ อยู่ไหนวะ ไม่รู้อะเออ เป็นตัวนั้นอะ ไม่ใช่นี่ อามาสึก็ยังไม่ได้พาเลย ก็มาเล่นใหม่ ตัวอะไรดีตัวอะไรดี ก็ตัวที่ยังไม่ได้เล่น quest ผมเนื่องจากว่าการทอเนี่ย เราจะต้องเก็บ quest เดี่ยวนะผม เอา quest นี้แล้วกันกลูปิโก ขอโทษด้วยนะผมที่ผมไม่ได้เล่นจอยนะนี่เล่นในมือถือ อ้าวเจอพอดีเลย ไม่ต้องใช้ไซโพเฟลัม เออ โอเค ก็เซตเดิมนี่แหละครับผม เซตที่ใช้ได้ตลอดเสมอครับผม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยน skill นิดนึงเนื่องจากว่าสร้อยคอเนี่ย ผมไม่มีนะ ใช่สร้อยคอผมไม่มี สร้อยคอไอ้ที่มันมี Attack กับ Fast Charge อะ Attack Fast กับ Fast Charge หรือว่า skill Focus ด้วยกันไม่มันผมไม่มีนะ ผมก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยน skill หน่อย เนื่องจากว่า Fast Charge มันจะได้มาห้านะ ส่วน Attack อะเราจะได้มาเก้า ซึ่ง ผมก็ได้เปลี่ยนจาก Attack เนี่ย เป็น skill Defense นะครับผม Defense เวลแรก ผมไม่รู้นะว่าเสียงในเกมเนี่ยมันจะดังป่ะนะ แต่ถ้าเกิดว่าดังก็ต้องขออภัยด้วย โอเคโชคดี ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราโจมตีตรงปีกมันเนี่ย หากเราโจมตีตรงปีก เอ้ย โอ้โห หัวนกแตกแล้ว หากเราโจมตีตรงปีก ปลายปีกมันเนี่ย จะทำให้ monster เนี่ย ล้มเร็วขึ้นนะ ไม่ใช่ดิ มันก็จะร่วงลงมา นะครับผม อุ้ยไม่โดน บอกเลยผมว่าเซตนี้เนี่ย มันเป็นเซตที่ผมเอามาจากใน YouTube ครับผม แต่ว่าผมมีการเปลี่ยนเซตหน่อยครับผม มีการเอาไปดัดแปลงใหม่ก็คือ มี เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมี โหหิวแล้ว หิวง่ายจังหวะ ซึ่งมันจะมีหัวของเจนโมรันในระดับ high rank ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งของเก่าเนี่ยที่ผมได้ไปดูในเอ่อคลิปคนอื่นมานะผมมันจะมีแค่เสื้อผมที่มีการเปลี่ยนแปลงหน่อยแล้วก็ มีสร้อยคอครับผม โอเค โดนหน่อย แต่ว่า เรายังสร้างความเสียหายนี่ให้ปีกมันไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ มันก็เลยไม่ได้ร่วงลงมา เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังหาง quest เดียวเนี่ยผมไปดูเงื่อนไขมาผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราละอ้าวเฮ้ย ตัวอะไรมาบาลอตหรือว่าเดียบอส เดี๋ยวตัวอะไรมาวะ เดี๋ยว เอ้าปลาทราย ปลาทราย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  โชคดีผมเตรียมการเพราะว่าตัวเนี้ยมันต้อง ทำเอาของพวกดังบอลมาผม หรือว่าของอะไรก็ได้ครับผมที่มัน ไล่พวก monster ไปได้ครับผม จะเอามาติดกับตัวมันหรือว่าจะติดกับตัว monster ก็ได้ครับผม ให้มันให้มันไปให้ห่างกันนะผม เฮ้ย เอา เอามันไม่ไปอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไปได้แล้วมั้ง โอ้ไปได้แล้วเออมันไปแล้วโอ้มีการผลักไปด้วย <laughs> ผลักคนที่มันเรียกมันมา ซึ่งตัวเนี้ยเออบอกไปผมวิธีดูที่ครับผมว่ามันจะเรียกตัวอะไรมานะให้เราฟังเสียงมันไว้ดีๆนะผม ถ้าเกิดมันเสียงเช่นในเช่นในอันเนี้ย เช่นในตอนเอ่อประมาณ quest ที่เราได้เจอก็คือสองดาวนะผม quest เลื่อนขั้นสองดาวไปเป็นสามดาวครับผม ก็คือจะเป็นเสียงของเกรซจักกิครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นคิมสันก็เสียงแบบมันจะใหญ่ๆหน่อยครับผมก็คือเดวิลโจ แต่ถ้าเกิดว่ามา high rank เนี่ยก็จะไม่มีความแน่นอนนะผมบางครั้งก็เป็นเดียบอสบางครั้งก็เป็นอสูรอสนะครับผม หากอยู่ในกิลเนี่ย เป็น quest guild เออ เดี๋ยวกินนี้หน่อย ลืมไปเลยว่าต้องกินของสามัญ ของสามัญที่ผมต้องกินนะผม ไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาหาเราทำไม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค จับทางได้เว้ย ไอตัวนิเบิลสนาป โอเค รู้สึกว่าไม่ได้เล่นมานานก็ <laughs> ไม่ค่อยชินชินเท่าไหร่อะผม โดยเฉพาะตัวกันทอเนี่ย ไม่มีความแน่ใจเลยว่าผมจะสู้มันได้ป่ะนะ เฮ้ย มันจะฮิวอ่ะ มันไปแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ย ผมนึกว่าแต่มันจะลงมาตรงเงาเมื่อกี้ เอาอุ้ย อุ้ย ไฟ ไฟ บริเวณแซนดี้เพนไม่ค่อยมีน้ำครับผม มันเป็นทะเลทรายนะ สำหรับแมปทะเลทราย ชื่อก็บอกอยู่นะ โอเค โอ้โห เมื่อกี้เสียดายผมไม่ได้โดนหัวนะ แต่ก็โดนปีกที่แบบค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ตอนแรกอะที่จริงอะผมว่าผมจะไม่ใช้กิซอนนะครับผม แบบฝึกใช้อาวุธอื่นนะผม แต่สุดท้ายก็ต้องใช้เลสซอสอยู่เหมือนเดิมนะครับผม มา มาเลย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ อ้าว เมื่อกี้เหมือนว่านก แมวเราจะตีนกปากแตกเลย นี่นะ นี่ไง ความแน่ใจว่าตีปากแตกจริงๆ อุ้ย ไม่ได้ โอเค โหย โดนหัวจังๆเลย โอ้โห เออ ผม ผมต้องขอบอกก่อนนะ ผมว่าทำไมผมถึงไปเล่นจอยสติ๊กนะ เนื่องจากว่าตอนนี้จอยสติ๊กผมหาไม่เจอ มันน่าจะอยู่แถวๆไหนนี่แหละ เออ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมได้ทำเกมอาร์คเปลี่ยนมาเล่นเกมอาร์คเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้เลยอะผม แต่ว่าจริงๆแล้วอะจอยสติ๊กมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่ามัน มัน มันมีปุ่มที่ ที่ไม่ครบไง เช่นได้ปุ่มเอานกลงอะ ผมไม่รู้นะ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม ปุ่มเวลาเราจะเปิด แต่ว่าเราจะไปอีกหน้าหนึ่ง เช่นหน้าตัว เอ่อ การอัปเกรดเลเวลครับผม เราก็ต้องกดเอาเองนะ มันมาอะไรอีกเนี่ยแถวๆนี้ มันไม่มีปลาสักหน่อยไม่ใช่หรือไงเนี่ย โอ้ยไม่โดน โดนปีก อ้าว คูลิ่งหมดอีก อ้าวหัวกินเดมอนดัง แต่มันมากินอะไรวะตรงเนี้ย ไม่มีอะไรกินสักหน่อยไม่ใช่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันมา โอ้โห เมื่อกี้ไม่ทันครับผม กินนี่เลยละกัน Max Potion อ้าว ใกล้ตายแล้ว เอาเฮ้ย อ้าวหัวกดกินเฉย เฉยเลย โอเค ผมรู้นะว่าว่ามันไม่ว่ามัน มันไม่นี้หรอก มันไม่มีการ มันไม่มีทางที่จะ เอ่อ ตาบอดหรอก เพราะว่าสลับตัวที่ดำดินได้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะแบบ มันจะตา มันจะ มันจะเวลาใช้ เฟดบอมเนี่ย มันจะ มันจะไม่ค่อยใช้ได้ผลนะผม เออ เวลาตัวไหนที่ดำดินได้อะ เอ้า โอ้โห นึกว่าแต่มันจะมาอีก เอ้ย เออ อ่ะสะพายมาส่งแล้ว แต่มันก็เกือบตายแล้วล่ะนะ ดูซิว่ามันจะไปนอนที่ไหนนะผม กับดักนี้เตรียมไว้รอเลย เอาเป็นพิทฟอร์แท็บแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าจะเป็นตรง ตรงที่ที่ทุกตัวจะไปนอนนะผม ยกเว้นบาลอตนะผม แล้วก็ทิกเล็ก ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ เป็นที่ที่นอนเดียว เป็นที่นอนเดียวกับทิกเล็กนี่หว่า โอเค โอเค เออ ตาย โอเคผมมาเล่นอีก เอ่อ quest หนึ่งแล้วกันนะครับผม เป็นตัวอะไรดี เป็นตัวอะไรดีวะ เอ่อ นี่ละกันครับผม กีนากาฟุกะ แต่ก่อนอื่นผมขอออกไปเปลี่ยนอาวุธก่อนครับผม โอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวดับนึง กิน มันจะได้กินดิ นี่เทน้ำร้อนก่อน เอ้า กดผิด โอ้โห กดยกเลิก ยกเลิกเลย ยกเลิก quest สำหรับนากาเขียวเนี่ยมันก็เหมือนกับนากาปกตินี่แหละครับผม เดี๋ยวแผนที่แผนที่หน่อย แต่ว่าคมของซิลเวอร์ มันมันไม่นี้ว่ะ คมของซิลเวอร์มันมันไม่ได้ แบบสีสีสีขาวอะผม รู้สึกว่าไม่ค่อยชินเลยเวลาที่ของสีขาวเนี่ย ไม่ได้ไม่ไม่สิเขาเรียกว่าของคมขาว อ่ะมา มันไปแล้ว <coughs> ฉันบอกเมื่อกี้มันเห็นเงา ว่าเป็นเงาตัวอื่นวะ อ้าวอ๋อมันยังอยู่ที่รัง แสดงว่าเมื่อกี้มันขึ้นไปอะไรละไปไปที่รังนี่หว่า เป็นรังของตัวบินได้ทุกตัวครับผม ถ้าเกิดว่าตัวไหนบินไม่ได้ก็จะมานอนตรงนี้นี่แหละ โซนเจ็ดนะ หาย <coughs> เออ เอ้ยเออผมลืมบอกไปว่านากาเนี่ย ระวังครับผม ถ้าเกิดว่ามันใช้ใช้การฟาดหางพลาดครั้งนึงเนี่ย มันจะฟาดเพิ่มครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ได้เนี่ย มันจะ มันจะยกหางเร็วขึ้นครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถทำความเสียหายให้กับเราได้ มันก็จะ เฮ้ยเฮ้ยมันก็จะไม่สามารถ ดึงขึ้นได้เร็วนะผม แต่ว่านากาเนี่ยมันค่อนข้างจะโจมตีเร็วนะ กริซซอสก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าคือมันแบบมีความหนักไง แล้วก็อย่างนั้นครับผม ถ้าเกิดว่ามันทำการฟาดหางเนี่ยแล้ว เออทุกคนเนี่ยไปอยู่ประมาณแถวๆกลางหางมันเนี่ย ไปอยู่แถวๆกลางหางมันนะ มันก็จะไม่โดน damage แต่ว่าต้องกลิ้งด้วยนะ เออ ต้องกลิ้งด้วย นี่นี่ไอ้ท่านี้ โยน Sonic Bomb เพื่อให้มันล้มได้ แต่ก็ต้อง แต่มันก็ต้องโกรธก่อน แต่ว่ามันก็ต้องทำให้มันโกรธนะครับผม การทำแบบ รอท่ารอมันทำท่าเมื่อกี้ แต่ก็ถือว่าเป็นช่องโหว่ให้เราได้นะ ต้องขออภัยด้วยครับผมที่ ที่ผมอาจจะพูดผิดเรื่องทริคในการต่อสู้นะผม เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้นะ วิธีการสังเกตว่าตัวตัวไหนมันโกรธนะผม ไม่ใช่ดิตัวนากานะผม ก็คือตาดวงตามันจะมีแสงนะผมสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีสีเขียวหน่อยนะ ดวงตาตัวนี้มันจะออกสีเขียวด้วยนะผม สำหรับกรีนากาแต่สำหรับซิลเวอร์กับลูเซนแล้วก็ดวงปกติผมไม่รู้นะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนแต่ที่รู้ก็คือลูเซนเนี่ย ที่ผมจำได้นะมันน่าจะโผล่ในภาค สามจี เท่านั้นนะครับผม เฮ้ยนี่นี่นี่แล้วก็ระวัง อ้าว หมด power แล้วเหรอ โอเค อุ้ย ไม่ทันครับผม อุ้ย อีกจากเกียร์ อุ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอเค เนี่ยมันจะคำราม โอเค แต่ว่าตัวเนี้ยเหมือนกับที่เล็กเลยครับผม วง วง วงการคำรามมันน้อยครับผม เออ นั่นแหละ มีโอกาสชาร์จแบบเต็มที่สักทีครับผม โอ้ย เอาเฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ไม่ทัน อ่ะ มันไปแล้ว ไหน ตรงนี้ นั่นไง โซนสอง มันหาอะไรกินหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ ปกติตัวนี้จะกินหินผม อุ้ย เอ้ย ทำไมรู้สึกว่าโดนท่า ทำไมรู้สึกว่าโดนท่าหางแล้ว ทีเดียว โดนมัน not back kick เลยวะ หรือว่าอะไรเงี้ยก็คือการโดนมอน เค โอ นั่นแหละ ก็คือจะมีสถานะดาวครับผม โดนมอนสตันนั่นแหละ เออ เรียกง่ายๆ ทำไมต้องพูดชื่อเต็มด้วยวะ knock back kick โอ้โห โอเค โอเค ตามันพังแล้ว ข้างหนึ่ง จุดอ่อนของมันเนี่ยอยู่บริเวณหางที่เชื่อมจุดหางที่เชื่อมต่อกับตัวนะผม แล้วก็ตรงส่วนที่แข็งก็คือปีกครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทำลายปีกมันได้แล้วก็จะหายแข็งทันที แล้วก็หัวนะผม ที่เป็นจุดอ่อนใหญ่หลวงของทุกตัวนะผม ยกเว้นกราวิมอส <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวสำหรับในภาคนี้นะ โอ้ย เกือบเกือบเกือบ คือทุกมันเกือบทุกตัวก็จุดอ่อนก็อยู่ที่หัวเกือบหมดนั่นแหละ มีแค่บางตัวเช่นเจนโมรันก็เนี่ยนะ เจนโมรันใครมันจะไปทำลายแบบจุดอ่อนอยู่ที่หัววะ ตัวโคตรใหญ่อะ แล้วระวังจุดแข็งด้วยนะผม โอเค ตอนนี้เรายังไม่สามารถน็อตไปคลิกมันได้เลย โอเค โอเค นี่ไงที่ผมบอก เอา พยายามอย่าโดนหนามครับผม โอ้โห โดนพอดี ถือว่า ถือว่าดี แลกกับความเสี่ยง แต่ผมไม่รู้นะว่า สลับเลือดในกา นากา เอ้า โอ้โห ฮิโซน เออ เออ พูดถึงฮิโซนแล้ว ในภาค Freedom ยู ไนน์ เนี่ย Freedom U นั่นแหละ เรื่องของฮิโซนนากาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจำได้ครับผม มีฮิโซนที่เวอร์มาก ไปแล้ว คือมันมีฮิโซนที่เวอร์มาก เวอร์เท่ากับเพรซิออต นะครับผม คือแบบโคตรเวอร์ ผมเดี๋ยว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 อ๋อมันอ๋อมันเอ้ยเดี๋ยวมันมันหิวแล้วมันหิวแล้ว เอาอีกบ้า เดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรากดอยู่ในหน้าเมนูแล้วเรากด สามเหลี่ยมจะเป็นการแบบเหมือนกับเรียกแมวหรือเปล่าวะ หรือว่าเรียกเพื่อนเออน่าจะเป็นแบบนี้จะเป็นเรียกเพื่อน คือแบบบอกว่าเพื่อนมอนอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะ อือหือมันถอยหลังไปสักไกลด้วย กินเคนบี้แน่นอน อ้าวไม่ใช่ว่ะ อ๋อตรงนี้ เอาเคนบี้ เตรียมตัวละทีนี้ เจ้าตัวเคลบี้เคนบี้เคลบี้อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ย ไม่โดนนะผม เออ อยากให้มัน โอ้ย โอ้ ผมนึกว่าแต่มันจะ knockback kick ตอน โอเค นึกว่าแต่มันจะแบบมึนนะผม ตอนที่เราโจมตีเมื่อกี้ โอ้ยคำราม เอ้ยเออนั่นแหละโอ้ยมือรอบสองครับผม โอ้แต่ว่าผมได้โจมตีแค่ชิ้นเดียวเองว่ะ โอเคแต่รู้สึกว่าเทคนิคการต่อสู้ของผมก็ยังอยู่นะ เอ้า ผมก็ยังตายยากเหมือนเดิม โอ้โห เกือบไปแล้ว อุ้ยนั่นไง รู้สึกว่าตอนนี้ผมยังไม่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย โชคดีนะที่นากามันไม่มีท่าจับกิน โอเค มาสิ หาของแกอะเจ้ากีนากา เอ่อ ความสามารถของชุดกีนากาผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะผม ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะแบบ เหมือนกับแบบมันมันมันแบบอาวุธมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ โหโดนหาง รู้สึกว่าอาวุธของอาวุธมันอ่ะมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะผมเนื่องจากว่า อาวุธของกีนากาเนี่ย มันมีคม มันมีคมขาวที่ไม่ใช่ดิคมขาวเหมือนกับน้อยกว่านะผมน้อยกว่าตัวปกติ แต่ว่าจะมีคม คมเอ่อ คมคมเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ คมน้ำเงินครับผมคมน้ำเงินที่เยอะกว่านิดนึงนะผม แล้วอย่างนะ ไม่คุ้มที่ Affinity มันน้อยมากครับผมไม่สิ แทบไม่มี Affinity เลยด้วยซ้ำที่จะมาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ละมั้ง supply มาส่งแล้วครับผม เอา โอ้ยเฮ้ยมันหิวมันหิวไม่มันมันไม่ได้หิว มันแค่หยุด เฮ้ยนั่นแหละ โชคดีครับผมที่ผมทำขามันแตกได้นะ ไม่ใช่ขาดิเป็นปีกครับผม ไม่มีวี่แววว่าตอนนี้มันจะใกล้ตายเลยครับผม ใช้เวลาตอนนี้ไปแล้วกี่นาทีโอเค ไปแล้วทั้งหมดเอ่อสาม ไม่ใช่สามสิบสี่ดิยี่สิบหกนาทีครับผม ถือว่าใช้เวลาเยอะครับผม แต่ว่าตอนที่ผมมาล่าแบบตอนที่ยังไม่มีของแบบเนี้ยใช้เวลาเยอะกว่านั้นอีกเกือบหมดเวลานะ แต่ว่านั่นก็เป็นตอนเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่านั่นก็เป็น ตอนที่ผมทำ quest ตอนอยู่ที่ map ป่านะผม ป่าน้ำท่วมอ่ะ มันไปแล้วมันไปแล้ว ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ F O L ยังไงจะได้ มาทำอะไรเหรอจ๊ะ หมูป่าเวนตาไลก็อยู่ด้วย เดี๋ยวแล้วไง โอ้ย โอเคโอเคโอเค เออดีมาก ผมไม่รู้นะว่าว่าคนในช่องนี้เขาว่าว่าคน ว่าคนที่เขามาดูช่องผมนี่เขาชอบอะไรนะ ว่าช่องผมนี่ก็ทำเกมหลายเกมเลยนะ มีทั้ง Friday Night Funkin' อ่ะเฮ้ย แล้วก็ Monster Hunter Minecraft แล้วก็ Ark ครับผม S โอเค อ้าว จะไปทำอะไรเลยขอดูก่อนขอดูก่อน เผื่อมันอาจจะไปนอน นอนไหมไม่นอนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้มันนอนก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ผมมีที่รับดาบป่าวะมี ระเบิดเฮ้ ผมคิดอะไรพี่เรนพี่เรนออกแล้ว มาสิ นี่ เฮ้มาสิมาเลย มาเอา กระโดดกระโดดไปมาเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ นี่แหละความพิเรนของผม โห อัดระเบิดต่อหน้าเลยครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครมี skill evasion นะผม ก็ถ้าเกิดว่าใครทำการทำให้ระเบิดระเบิดแล้วเนี่ยเราก็สามารถกลิ้งออกมาได้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่อกี้ เออคือบูมเมอแรงของแมวเราเนี่ยเป็นไปโดน หัวใช่ไหมหัวของนากะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันจะฟาดสองครั้ง โอเค โอเคโอเคตอนนี้ตอนนี้ผมเริ่มจับทางแล้ว และการฟาดหาง ก็คือทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดว่าการฟาดหางของนากาคุก้าเนี่ยครั้งแรกของกีนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีควันเนี่ยแสดงว่ามันอันไง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีควันแบบใหญ่ๆเนี่ยก็คือมัน เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีควันใหญ่ๆเนี่ยก็คือแสดงว่ามันจะฟาดแค่ครั้งเดียวครับผม ไม่ดิถ้าเกิดว่าไม่มีควันใหญ่ๆเนี่ย ที่ล้อมด้วยที่ล้อมหางมันนะก็คือ มันจะฟาดสองครั้งนะหุยหุยมันโกรธ มันมาโจมตีถี่หนูขึ้นเลย โอเคผมว่ามันคงไม่เอาเหมือนกับ ครั้งก่อนที่ผมทำนากาคุก้าเทียบ เออเกือบหมดเวลานะ เดี๋ยวนะว่าแต่กินากาคุก้ามันแพ้ไฟจริงปะเนี่ย ทำไมเหมือนผมรู้สึกว่ามันน่าจะแพ้ไฟนะเหมือน เหมือนว่า ผมได้ไปเปิดในในเว็บแล้วนะวิกิแฟนดอมอะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปค้นข้อมูลก่อน โอเคฮะผมลองดูแล้วครับผมคือมันแพ้ธาตุ ไฟแต่ว่ามันจะแพ้ธาตุน้ำธาตุเอ่อ จะแพ้ธาตุไฟแต่ว่ามันจะแพ้ธาตุ อ่าเดี๋ยวนะ มันจะแพ้ธาตุ thunder เยอะกว่าก็คือธาตุสายฟ้าผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงมาพอดี โอเค โอ้ไม่โดนด้วย ผมกระพลาดว่ะ ตอนนี้ potion ผมใกล้จะหมดแล้ว เออ นั่นแหละตายแล้ว โอ้เหี้ย โอเคครับผมงั้นเอาว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้